มีแมงมุมกว่า 45,000 สายพันธุ์บนโลกนี้ ทุกตัวกินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร ยกเว้นหนึ่งเดียว บาเกียร่า คิปลิงกิ แมงมุมกระโดดที่กินพืชเป็นอาหารหลัก พบในป่าเม็กซิโกและอเมริกากลาง มันมีขนาดเล็กเพียง 5-6 มิลลิเมตร อาศัยอยู่บนใบอะเคเซีย รอจังหวะฉกชิ้นส่วนพิเศษที่เรียกว่า Beltian body ซึ่งเติบโตที่ปลายใบอ่อน แต่มีอุปสรรคใหญ่ มดดุร้ายนับพันที่มีความสัมพันธ์แบบพึ่งพากับต้นอะเคเซีย คอยปกป้องต้นไม้แลกกับอาหารชิ้นเดียวกัน แมงมุมต้องแอบดูจังหวะพุ่งเข้าไปตัดชิ้นส่วนนี้ด้วยเขี้ยว แล้ววิ่งหนีไปกินในที่ปลอดภัย ศาสตราจารย์โรเบิร์ตเคอรีอธิบายว่า
การแข่งขันในเขตร้อนรุนแรงมาก มันจึงได้เปรียบเมื่อทำในสิ่งที่ไม่มีใครทำ แมงมุมกระโดดไม่ได้สร้างใยดักเหยื่อ แต่ต้องไล่ล่าอาหาร ซึ่ง Beltian body เป็นแหล่งอาหารที่อยู่นิ่งและคาดเดาได้ จึงเป็นทางเลือกที่เหมาะสม
แมงมุมตัวนี้ถูกค้นพบครั้งแรกในคอสตาริกาปี 2001 โดยเอริก โอเซน และยืนยันในปี 2007 โดยคริสโตเฟอร์ มีฮาน นักศึกษาปริญญาตรี เป็นการค้นพบที่ผิดคาด เพราะแมงมุมอื่นๆ อาจกินละอองเกสรหรือน้ำหวานเสริมบ้าง แต่บาเกียร่า คิปลิงกิ เลือกกินพืชเป็นหลัก นานๆทีถึงจะลองกินตัวอ่อนมดบ้าง นี่คือแมงมุมมังสวิรัติตัวเดียวในโลก หนึ่งในสิ่งมีชีวิตสุดพิศวงที่พิสูจน์ว่าธรรมชาติยังมีความลับให้เราค้นพบอีกมากมาย